สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปดินเนอร์กันบนแม่น้ำเจ้าพระยาที่เรือ Royal princess cruise ครับ โดยเราต้องไปขึ้นเรือที่ท่าเรือเอเชียทีคนะครับ เราเริ่มเดินทางในเวลา 6 โมงเย็นครับ เพราะว่า ระยะเวลาในการเดินทางเนี่ยประมาณ 1 ชั่วโมงครับ เราตั้งใจจะให้ถึงท่าเรือเนี่ยประมาณ 1 ทุ่มครับ ปกติต้องมาลงทะเบียนที่เอเชียทีคเนี่ยก่อน 1 ทุ่มนะครับ แต่ว่าวันนี้เรามีเพื่อนเราที่มาถึงก่อนหน้าเนี่ยจัดการไว้ให้แล้วครับ ไฮไลท์ของเอเชียทีคเนี่ยก็คือชิงช้าสวรรค์อันใหญ่อันนี้แหละครับ เมื่อมาถึงแล้วเนี่ยให้เราเอาบัตรจอดรถนะครับไปสแตมป์ที่ท่าเรือเพื่อที่เราจะได้จอดฟรี 4 ชั่วโมงครับผม หลังจากที่เรามาถึงสักพักนะครับ เรือก็เข้ามาจอดเทียบท่าเรียบร้อย ต่อแถวขึ้นเรือกันครับ หลังจากเข้ามาในเรือแล้วจะเจอกับพนักงานต้อนรับนะครับ แล้วเขาก็จะแนะนำเราว่าโต๊ะของเราเนี่ยอยู่ตรงไหน เมื่อมาถึงที่โต๊ะของเราเนี่ยก็จะเจอกับ welcome drink นะครับ เป็นน้ำพันช์สี ice blue เครื่องดื่มนี้ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ เด็กๆก็ทานได้ครับ อาหารที่เสิร์ฟบนเรือก็จะเป็นอาหารบุฟเฟ่ต์นานาชาตินะครับ เรียกว่าหลากหลายเมนูเลือกทานกันไม่ไหวเลยครับผม โดยเรือเนี่ยจะออกจากท่าเวลาประมาณ 1 ทุ่มครึ่งนะครับ อาหารก็จะพร้อมให้ทานในเวลาเดียวกันครับ โดยตลอดเวลาที่เราอยู่บนเรือนะครับ ก็จะมีนักร้องครับคอยขับกล่อมเราไปตลอดเส้นทางเลยครับ พร้อมๆกับดื่มด่ำบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยาตอนกลางคืนครับ หลังจากที่เราล่องเรือออกมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เจอกับพลุที่ทาง Iconsiam จุดนะครับ ถือว่าเราโชคดีมากๆเลยครับผม เพราะว่าทาง Iconsiam เนี่ยจะจุดเฉพาะวันสำคัญสำคัญเท่านั้นนะครับ ต้องบอกว่าเป็นการชมพลุที่สวยที่สุดครั้งหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าครั้งนี้เราอยู่ที่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาเลยครับ สวยมากจริงๆครับ นี่ก็เป็นช่วงที่เรือล่องผ่าน Iconsiam นะครับ ไฟสวยมากๆเลยครับที่นี่ เป็นจังหวะที่มีการแสดงโชว์ชุดที่1พอดีครับ เรือ Royal Princess Cruise เนี่ยนะครับ จะมี 3 ชั้นนะฮะ ชั้น 1 และ 2 จะเป็นห้องแอร์ครับ ส่วนชั้น 3 เนี่ยจะเป็นด่านฟ้าครับ วิวจะเป็น 360 องศาเลยนะครับ แนะนำเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ก็คือถ้าหากว่าต้องการใช้บริการในวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์เนี่ย ควรจะจองล่วงหน้าอย่างน้อย 1 อาทิตย์นะครับ เพราะว่าที่นั่งสวยๆเนี่ยจะเต็มไวมากๆเลยครับ เส้นทางในการเดินเรือนะครับ จะออกจากเอเชียทีคริเวอร์ฟรอนต์นะครับ แล้วก็มุ่งหน้าสู่สะพานพระราม 8 ครับ เมื่อถึงสะพานพระราม 8 แล้วเนี่ย เรือก็จะไปกลับลำหลังจากที่เลยสะพานพระราม 8 ไปครับ และนี่ก็เป็นการแสดงในชุดที่ 2 ครับผม ก็จะมีเรือลำอื่นวิ่งสวนกันด้วยนะครับ โดยในระหว่างทางเนี่ยก็จะผ่านสถานที่สำคัญสำคัญต่างๆนะครับ ที่ต่างก็ประดับไฟไว้ตลอดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยครับ
แล้วก็ยังมีวันครบรอบแต่งงานครบรอบรักกันแล้วก็ครบรอบหลากหลายเลย
วันนี้เนี่ยเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของเพื่อนในกลุ่มเรานะครับ เราเลยได้โอกาสร่วมยินดีแล้วก็ร่วมล่องเรือดินเนอร์ไปด้วยกันครับ ค่าตั๋วในการล่องเรือครั้งนี้นะครับ ถ้าเป็นในวันจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยคนละ 770 บาทครับ และเด็กอายุ 4 ถึง 10 ขวบเนี่ยอยู่ที่ 500 บาท แต่ในส่วนของวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์เนี่ยจะอยู่ที่คนละ 870 บาท และเด็ก 600 บาทครับ ส่วนเด็กที่อายุต่ำกว่า 4 ปีเนี่ยฟรีนะครับ ทั้งนี้เนี่ยราคาขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นในแต่ละช่วงเวลาด้วยนะครับ หลังจากที่เรือออกล่องไปเป็นเวลา 2 ชั่วโมงเนี่ยก็กลับเข้าเทียบท่าที่เอเชียทีคริเวอร์ฟรอนต์ตอนเวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่งครับ ช่วงของมาตรการโควิด-19 เนี่ยนักท่องเที่ยวทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ลุกจากโต๊ะนะครับ แล้วก็ต้องสวมถุงมือที่ทางเรือจัดไว้ให้เวลาที่เดินตักอาหารด้วยครับ ไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ